สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดของปี 2567/68 นั่นเองครับว่าชาวไร่อ้อยจะผวาหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับสำหรับข่าวเกี่ยวกับเงินเสนอช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดของปี 2567/68 นั้นโดยจะให้เฉพาะชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด 100% เท่านั้นซึ่งผู้เกี่ยวข้องทั้งตัวแทนจากราชการตัวแทนชาวไร่อ้อยและตัวแทนจากโรงงานน้ำตาลต้องทำด้วยความเข้าใจปัญหาเพื่อที่จะสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาจะช่วยลดความเสี่ยงไม่นำพาไปสู่ความถดถอยของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลนั่นเองครับจะมีอะไรบ้างรายละเอียดต่างๆนั้นก็มีด้วยกันถึงหลายๆข้อนั่นเองครับก็คือมาพูดถึงเกี่ยวทั้ง6ข้อเลยนะครับว่าสำหรับเงินช่วยเหลืออ้อยสดนั้นพี่น้องจะได้ง่ายหรือยากอย่างไรนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆนั้นก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราก็มาดูข้อที่1กันเลยว่าหากมีอ้อยไฟไหม้จากอุบัติเหตุเช่นแปลงอ้อยติดถนนมีไฟไหม้จากก้นบุหรี่ริมทางแปลงอ้อยติดป่าหรือนาข้าวโดยมีคนเผาซังข้าวเกิดไฟไหม้ลามมาถึงอ้อยเป็นต้นชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดไม่ครบ 100% ก็ต้องเสียสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือทั้งที่ตนเองไม่ได้เผาอ้อยนั่นเองครับข้อนี้ก็สำคัญนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยก็ฟังกันไว้นะครับว่าแม้เราจะไม่เผาเราก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์เงินช่วยเหลือในครั้งนี้ไปด้วยก็คือเงินอ้อยสดนั่นเองครับ มาข้อที่2ก็คือบางโรงงานน้ำตาลไม่สามารถตอบสนองนโยบายรับซื้อใบอ้อยเพราะไม่มีสัญญาขายไฟฟ้ากับ EGAT และ PEA ถ้าดูรายละเอียดแล้วจะพบว่านโยบายการรับซื้อไฟฟ้าหรือการต่อสัญญาซื้อไฟฟ้านั้นแทบจะไม่เปิดและไม่มีการสนับสนุนการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงชีวมวลนั่นเอง มาดูข้อที่3กันเลยการรวบรวมใบอ้อยต้องวางแผนและเตรียมงานอย่างน้อย1ปีต้องลงทุนและจัดหาเครื่องมือเครื่องกวาดใบอ้อยเครื่องอัดใบอ้อยรถไถต้นกำลังขนาดใหญ่รถคีบใบอ้อยปรับแก้รถบรรทุกป้องกันใบอ้อยร่วงหล่นต้องเตรียมแปลงอ้อยล่วงหน้าเพื่อลดความเสี่ยงเครื่องมือพังเสียหายจากต่อไม้และก้อนหินเอาไว้ด้วยนั่นเองครับข้อที่4ก็คือโรงงานต้องวางแผนเตรียมงานใช้ใบอ้อยอย่างน้อย1ปี ต้องมีการลงทุนหรือว่าจ้างเพื่อติดตั้งเครื่องย่อยใบอ้อยหม้อแปลงขนาดใหญ่จ่ายไฟฟ้าให้เครื่องย่อยใบอ้อยแก้สายพานเนื่องจากใบอ้อยหลังย่อยแล้วมีความฟูหม้อไอน้ำต้องปรับแต่งระบบป้อนเชื้อเพลิงและการเผาไหม้ระบบป้องกันไฟไหม้ระบบป้องกันฝุ่นของเครื่องย่อยเอาไว้ด้วยนั่นเอง 5 ก็คือการสนับสนุนซื้อขายใบอ้อยต้องวางแผนและเตรียมงานอย่างน้อย 1 ปีเช่น แผนเก็บใบอ้อยต้องสัมพันธ์กับการตัดอ้อยการจัดคิวส่งใบอ้อยให้ป้อนเข้าสู่ระบบใช้ใบอ้อยอย่างสม่ำเสมอการชั่งใบอ้อยต้องไม่กีดขวางกับการชั่งรถบรรทุกอ้อยการควบคุมสต็อกใบอ้อยการจ่ายเงินค่าใบอ้อยให้ชาวไร่และผู้ให้บริการย่อยใบอ้อยนั่นเองครับและ 6 สุดท้ายก็คือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดจำนวนมากมีการเก็บใบอ้อยไว้คลุมดินเพื่อรักษาความชื้นใบอ้อยที่มีธาตุอาหารลดการใช้ปุ๋ยการจงใจให้เงินช่วยเฉพาะเก็บ ใบอ้อยมาก ใบอ้อยออกมาทำให้มีการเก็บกวาดใบอ้อยและดินปนกับใบอ้อยเพื่อให้ได้น้ำหนักจึงเสี่ยงที่อ้อยตอจะเสียหายเพราะบางพื้นที่ไม่มีฝนดินแห้งอ้อยตายหน้าดินถูกทำลายนั่นเองครับ สำหรับเงินติดค้างเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสดปี 2566/67 นั้นจึงทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นและเกิด ปัญหาสะสมต่อเนื่องมีหลายพื้นที่ลงทุนทำระบบเก็บใบอ้อยแล้วไม่คุ้มค่าทั้งชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลเสียหายถึงตอนนี้จะปิดฤดูหีบปี 2567/68 แล้วความแน่นอนและความไม่ชัดเจนของนโยบายและเงื่อนไขการสนับสนุนเงินช่วยเหลืออ้อยสดก็ยังคลุมเครือซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าจะพึงเกิดขึ้นนั่นเองครับสำหรับกับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลของปีนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่วุ่นวุ่นยังไม่ชัดเจนนั่นเองครับสำหรับเงินช่วยเหลืออะไรต่างๆทั้งของเก่าและก็ของใหม่ดูแล้วรัฐบาลก็น่าจะให้ความชัดเจนมากกว่านี้ไม่ใช่เงียบกันไปเลยพี่น้องชาวไร่อ้อยก็ยังรอความหวังกันอยู่นั่นเองครับดูจากข้อที่1แล้วโอกาสที่จะได้รับเงินกันครบแบบ 100% นั้นชาวไร่อ้อยน่าจะมี จะถึง 20% ไหมสำหรับที่จะได้รับเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสด 100% นั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนั่นเองครับ ฝากไว้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ